วันนี้เจ้าของบริษัทได้สร้างระบบไว้ไหมครับเวลาคุณไปทำงานคุณก็คือหนึ่งในระบบถูกไหมครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือระบบเนี่ยมันคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเซตขึ้นมาเพื่อให้มันทำงานแทนเราครับ เนี่ยผมพูดให้เข้าใจง่ายๆแค่นี้ ระบบคืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเซตมันขึ้นมาเพื่อให้เขาทำงานแทนเรา ยกตัวอย่างเช่นผมเปิดธุรกิจ ผมเซตระบบพนักงานเอาไว้มีตำแหน่งผู้จัดการมีผู้ช่วยมีกุ๊กมีพนักงานแคชเชียร์เนี่ยเรียกระบบครับ นึกภาพไหมครับ ในขณะที่ผมสามารถนอนตื่นสายๆได้ผมไม่ต้องเข้าร้านมีคนทำงานแทนผมได้แต่เงินเข้าบัญชีผมเรียกระบบไหมครับ หรือยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้อย่างเซเว่นเงี้ยเป็นระบบไหมครับ เป็นเพราะฉะนั้นระบบคืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเซตวันนี้และสามารถทำงานแทนคุณได้ในอนาคตครับ ad ก็เป็นระบบนะถ้าเกิดคุณ run ad คุณเปิด ad นี่ก็คือระบบแต่ก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็น autopilot จะเป็น autopilot ไม่ได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ต้องยุ่งกับหลังบ้านแล้ว พอ get ไหมครับเพราะฉะนั้นระบบเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนครับ เป็นเรื่องที่ต้องลงทุนระบบมีสองแบบคือระบบที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้จับต้องได้ก็ยกตัวอย่างง่ายคือคนครับ คนเนี่ยฝึกให้เก่งทำงานแทนเราเรียกระบบไหมครับ ตัวแทนเนี่ยถ้าฝึกเขาให้เก่งเขาขายของแทนเราเรียกระบบตัวแทนถูกไหมครับกับระบบอีกแบบหนึ่งจับต้องไม่ได้ก็อย่างเช่นอ่าสมมติผมออกแอปพลิเคชันผมออกเว็บไซต์ผมออกระบบหลังบ้านผมออกระบบแคชเชียร์เนี่ยเรียกระบบที่จับต้องไม่ได้เรียกระบบอำนวยความสะดวกครับโจทย์ง่ายๆเลยคือคุณจะต้องตั้งโจทย์ว่าคุณจะต้องใช้เวลากี่ปีในการที่คุณไม่ต้องทำงานแล้วจะทำยังไงก็ได้ให้คุณสร้างระบบขึ้นมาได้ครับ คุณให้เวลากับตัวเองเลยตอนผมตอนที่ผมทำเนี่ย ผมตั้งเอาไว้นะครับระบบแรกที่ผมทำก็คือระบบตัวแทน ผมใช้เวลาหนึ่งปีนะครับในการทำระบบตัวแทนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเก้าปีหลังจากนั้นผมแทบจะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับระบบเนี่ยไม่ใช่ไม่ทำนะทำแต่น้อย คือเข้าไปดูบ้างเข้าไปดูความเรียบร้อยว่าระบบมัน error ไหมมันมีความผิดพลาดไหมเรามีหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบแต่เราไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้ลงมือทำเลยตอนผมทำระบบตัวแทนผมใช้เวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นผมมี passive มาเก้าปี เนี่ยคือระบบครับก็เหมือนวันนี้เราไปทำงานบริษัทนะครับเจ้าเจ้านายจ้างเราไปทำไมครับจ้างเราเข้ามาเป็นระบบไงครับ ถูกไหม ผมถามลองคิดกันในอีกมุมหนึ่งนะ บางคนเนี่ยแทบไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของบริษัทเลยยังไม่รู้เลยเจ้าของบริษัทชื่ออะไรแต่บริษัทแม่งทำเงินปีละเป็นพันๆล้าน แบบนี้เรียกระบบไหมครับ ถูกไหมเออเจ้านายจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เงินก็เข้าบัญชีตลอดอย่างที่ผมบอกว่าระบบจะเป็นอะไรก็ได้ครับแต่สุดท้ายมันคืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานแทนเราได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยนานคุณต้องสร้างระบบเลิกเอาตัวเองไปเป็นบ่อเกิดของรายได้ได้แล้วครับ บนโลกใบนี้ถ้าเราเคยไปฟังพวกขายตรงไปฟังอะไรพวกนี้เขาก็จะพูดเสมอว่าเงินเนี่ยมันมีสองแบบคือ active กับ passive แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ Active คือการเอาตัวเองเป็นบ่อเกิดของรายได้เอาแรงบวกเวลาเป็นแลกกับเงินโดยตรง Passive คือการเอาแรงบวกเวลาไปสร้างทรัพย์สินหรือสินทรัพย์แล้วให้วันหนึ่งสินทรัพย์เหล่านี้ทำเงินแทนเราก็ไม่แปลกครับทำไมคนรวยซื้อเอ่อซื้อหุ้นทำไมคนรวยเอาเงินไปซื้อที่ดินทำไมคนคนรวยเอาเงินไปลงทุนในอสังหาแล้วก็ให้วันหนึ่งให้ของพวกนี้มันวนกลับมาทำเงินให้เขาแต่ถามว่าคนไม่รวยอย่างเราทำไงครับในการสร้างสินทรัพย์สินทรัพย์ที่สร้างง่ายที่สุดคือคนครับจำเอาไว้ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่สร้างยากด้วยแต่ถ้าสร้างได้คือรวยครับ อืมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์ถึงรวยเขาไม่ได้รวยเพราะว่าเขาเก่งจากการขายนะครับแต่เขาเก่งจากการสร้างระบบครับ อืมคุณต้องเก็ตข้อนี้ก่อนนะ